ซิมเบิ่งนะ
บักพริกก็บักเขีย
เตี้ย
เอาซิมบักพริก
เอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เออกองเชียร์หลายไหม
เอาละ
โอ๊ย
มันเผ็ดเนื้อแน่นๆครับพี่น้องทีมร่วงต่างเคียงคือเจอคือเลยพุ่น
โอ้ กูมักซอยจูนี่ห้วยครับอยู่เหลียวเบา
บ่ตะคักแล้ว
ใบซอยจูเนาะ อันนี้ เนื้องาม
เฮ้ย
ครับปวดพอโลดที ขมดีบ่ล่ะ
ยอดครับ
เจ้
หอมข้าวคั่ว
ไม่ไม่ขึ้นของไผวาน โอ้ยกกกันนี่อัน เหี่ยวพี่น้องเอ้ยน้ำอื่นมึงหันนี่ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้าๆแดดเสียมเต็มพร้อมทีมงานหลายผู้หลายคนครับมื้อนี้ แม่ตู่กำลังก่อไฟดังไฟอยู่นี่
ดังแต่แดดว่าเป็นหยังดอกทอง
เออมันก็ฮ้อนคือเก่าล่ะแม่ตู่
อ่าสวัสดีจ้าอันเพราะว่าสิเผาอันบักดินป้า
ให้ยานมันฮ้อน
บ่สิเผาบักดินป้า
เตี้ย
เผาอยู่แดดก็บ่เป็นหยังดอกที่จังไหนเดี๋ยวสิดึงเขาห่มอยู่
โอ้ก็ว่าอยู่
ถ้าไฟบ่ลุกตาย
ทางนี้มัน
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้าบักเรียนฟ้าพี่น้อง ยาได้มาแตาใส่บ่
โอ้
พูน
แม่ปางเอาให้เด้
แม่ปางเอาให้บักลิ้นฟ้า
โอ้แม่ปางเอาให้
พอดีมื้อนี้มีอาหารเกิดครับตอนเช้าๆพร้อมทีมงาน
ก้อยเข้ากันกับบักเรียนฟ้าขนาด
ก็จังว่าพอดีครับจังว่า
สวัสดีครับ
โอ้ย
พ่อน้องแท้ครับพี่น้อง
โบ้ยมื้อนี้ทีม เอส ซี มาตัวนี้แหม
เอฟ ซี ป้ามันจะแซ่บแต่วัยรุ่นมันขม
ว่ามันสิคักอยู่ล่ะ
ทีมบ้าปุ๋ย
มันขมบ่เหรอ
อืม เสียบ่ปุ๋ยที่หันหลังบ่รู้เพิ่นเพิ่นว่า
อ่ะสแกนเลยพี่น้อง
โอ้สแกนสแกนได้พุ่นติเนาะนี่
ขอสแกนเลย
สแกนได้ผมแล้วโอ้มัน
โอ้สแกนเข้าไปมันสิไปเห็นเลยบอนบ่
มันเกียร์ตัววัยรุ่น
เห็นเลย
โอ้ยซ้ำผู้เว้าหั่นล่ะ
เอ้หักว่า
กิน
เออ
ขาดวะ
กินทางใน
เอาเตี้ย
อืมกินทางใน
ว่าเป็นหยังกินได้
กินได้บ่ล่ะบ่ปุ้ย
ได้ได้
กินได้
เฮ้ยเดี๋ยวใส่มันนั่นน่ะ
ได้ได้
โอ้
ได้อยู่ดอก
เอ้ย
บ่เป็นหยัง
นี่
เผาแล้วเข้าไปนั่นออกมันก็เหลือใส่
ให้มันอ่อนกับอันนี้
โอ้ยมัน
อืมอุ้ยเนาะติ
บอกว่าซี่เมืองมันขมบ่ขมอ่ะ
เจ๊
อืม เออ
อืม
ซอยซอยมาจุซอยจูเลยทางนี้มันเตรียม
แซ่บ
ถือไว้
อืม
ถือไว้พะนะสวัสดีก่อน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
มื้อนี้สิขาดอสมเนาะ
อ่ะซื้อก่อน
แม่น้องไอ้พาพ่อไปฉีดวัคซีน
โอ้ โอ้
ชิมชิม
ซิมพริกน้ำแน่มันเผ็ดบ่นั่นน่ะมันเจ็บมาใหม่ๆนั่นน่ะ
เอาซิม ซิมเบิ่งนะ
บักพริกก็บักเขีย
เตี้ย
เอาซิมบักพริก
เอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องจับ
เอาหน่วยหนึงเอากองเชียร์หลายไหม
เอาละ
โอ๊ย
มันเผ็ด
นี่ครับอาหารเกิดมื้อนี้
ตอนนี้ครับพี่น้อง
ตอนนี้ไง
ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อครับพี่น้องมาเนี่ย
แม่แหม่มกับน้องเลน่าจัดให้
นะ ฝากน้ำซอยน้ำน้องพี่รุ่นเนาะ
แมนแมน
เนื้อแน่นๆครับพี่น้องทีมร่วงต่างเคียงคือเจอคือเลยพุ่น
ปวด ครับปวดพะโล กูมักซอยจุนี่ห้วยคักอยู่แล้วเบา
ฮึ มันบ่ตะคักแล้ว
เดี๋ยวเสียเพียไปอู
เอิ้นพ่อ
อืม
เอา
หน่อยนะ มาเด้อพ่อหน่อย
มาเด้อพ่อ
ซอยจุเด้อเตี้ย
มาเด้อพ่ออีสิฟักอยู่ได้มื้อนี้
โอ้ยเย็ด
อืมพออีด
ไปเย็ดน้ำ
ลาวาน
พออีดว่าโอ้ยเห็นอันทีมงานกินก็
อืม
นั่นอยู่ว่าเตี้ย
ซอยพอยำบ่ได้
แม่น หันฟักไข่
ฝักสีมุนๆพอพอกินได้อยู่ดอกบ้าปุ๋ยว่าเตี้ย
อืม แม่น
กันซอยจุกันซอยนี่พอบ่สูนำว่าเตี้ย
ฟักซีนมุนเตะเขาโกไว้ไว้ลาว่า
เจ้น้อยเขียงเนี่ยบ้านหนองกูโคกคือเก่านั่นล่ะ
พ่องามคือ
ซีนก็งามคนก็งามมานะ
คนขายก็งาม
แม่นพอน้องไฟว่าโอ้ยสิแม่นคักเถอะเนาะว่าซั่น
อืมบ่แห้งเด้อโดนฟืนเด้อ <laughs> เฮ้อแล้วมันนี่
<laughs> อ๋อเล่าเล่าเป็นคนเว้าตรงเด้
มันเป็น
ผู้งามก็งามผู้ขี้ไล่ก็ว่าขี้ไล่เด้เนาะแนวมื้อนี้ เตี้ยอ๋อก็บ่ได้ว่าหยังเด้
เนี่ย
เราเห็น
เราเห็น
ตะเกาเรา
โอ้ยผู้งามแม่เพิ่นมีผัวอยู่บ่รู้หวยมีเพิ่นก็มีคือกันกับบ้านกับเมียเฮานี่ล่ะเตี้ยเพิ่นนะ
ผู้งามเพิ่นก็ต้องมีล่ะเนาะ
อืม แม่นแต่ผู้ขี้ไล่ยังมีไว้สิบ่ยังหยำ
ว่างั้นผู้ขี้ลายหึงหลายก็ผู้งามซ้ำ
<laughs> อืม ไผล่ะ
เอาคุณเปียงอีปอมา
จัก
ผู้นางฟักอยู่นี่เตี้ย
ฮึ
เตี้ย
มึงในตองอูแล้วสิ
เปียงรถอีปอมา
อืม
ว่าเด้
เอาเบาปุ๋ยอันฝากจะข้าวกัน
ฟัก
สิได้เฮ็ดซอยกันจะข้าวพี่น้อง
สิ่นดีเด้อพี่รุ่นติดมีดไหมมันสิเหนียวมันบ่เละไหม
มึง แม่นคันคันสิ้นแบบนี้มันสิเป็นสิ้นมากเนี่ยมากตัวเบา
ติดมีดจังน้อย แม่นเขียนโจโกนแล้วเฮ็ดสมมันคักเด้นี่
แม่น เฮ็ดสมกินกับพริกดิบโอ้งวดนั้นเป็นได้เบางวดเฮ็ด
ยกสุ โอ้ย บ่
เฮ็ดสมงวดนั้น
บ่ทันได้เป็นสมหมดก่อน
ห้วยท้องก็คือยังบ่อยากอายคนเนาะห้องออกๆอยู่เว้ยฮึ
ฮึ
ไอ้ปุ้ยคือนั่นนี่แก้ว
เอาก็
แม่น้องวันศิลป์เป็นคน หั่น อันนี้เตรียมไว้ซอยจุเนาะ อันนี้
ซอยจุจ้ะ
เนี่ยงาม โอ้ยกันแท้หน้าหนาลื่นตื่นอยู่ตำคู่ฝ่ายรถเบาปุ๋ยเอ้ย
ก็อยู่บ่มีสูพร้อม
บ่บ่บ่มีโศกรุ่นนี่
บ่มีบ่มี
โอเค
สายจุสายจวดนี่เอ้ยว่ามันสิคักอยู่แล้วเห็นกันแท้หน้านี่ โอ้
ตัวปนห้องให้พุ่นแล้วเสียติ
แม่น แม่น้องไฟกำลังเฮ็ดปรุงแก้วมีต้นหอมบ่ล่ะแม่น้องไฟหั่น
นี่ดิ
มี
เตี้ยต้นหอมผักชีกินผักหอมเปรย์เนาะ เรียบร้อยแล้วนี่แม่น้องไฟเฮ็ดนี่
เอาบ่ปุ๋ยซิมแจ่วกันน่ะ
โอ้ยคือวางซั่น
โอ้ยคือว่างั้นนี่แหล้ว
ซิมแจ่วเอา
พี่แม่ปุ้ยหั่นให้แล้วไหม
ตอนนี้ ตอนง่ายๆ
เอาเอาเอาไหม
คนบ่ใหญ่
งามๆบ่บ่สะใจเนาะ
เอาไหมตอนน้อยโพด
ตอนน้อยโพดเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิ่งงามคัก
ขออันนี้ก่อนไปเบิ่ง
เนาะ โอ้สินตอนงามอีหลีเนาะเบา
เอาเนี่ยปุ่มใส่เลย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอ้ย
คักโพดโพโลดเตี้ย ขมดีบ่ล่ะ
อยากครับ
เตี้ย
นี่แนวกลับ
กลับ
อืม เออโพดโพโลพี่น้อง เอาแม่
เสียงหยำแหมน้ำลายไหล
แม่น้องว่าสินจัดแม่
ตับพี่น้องตับตับ
เตี้ย เกี้ยวขมๆเตี้ย
เป็นไรเจียวเติมน้ำปลาอีกบ่
แซ่บเด้อ
เดี๋ยว
มันขนาดลองมาเกียกัน
บ่ขม
ขมมันไหน
มาหยอดจังหน่อย
แจ่วแม่เพิ่นรุ่นเขียนโจโก้
อืมอดบ่ได้แล้วแม่งไฟว่าน้ำลายไหลน้ำมัน
มาพอปุ่น
เออ คัก
เอา
ปูตับปู ตับ
เอาเข้ามาเข้ามา
โหลดโหลดบ่เผ็ด
สุดยอด
โอ้สดตับเนี่ย
เด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะครับ
มือปลาสันแหพี่น้องเลย
อืม
ปาดขนาดมาปุ๋ยปาดบักดินป่า
ปาดเตะ
เออ
อ่าฮะ
น้ำลายแตกน้ำพุ่นละผู้แม่น้องไผว่าโอ๊ตบ่ได้แล้วว่าซั่นว่า
ขนาดกันแท่หน้า
กันอสมอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาลวงให้ข่อยแน่โลดแล้วนี่ เอา
ครับ
ผ่านอยู่แม่นบ่ สุดๆเนาะบ่าวปุ๋ย
แซ่บ
ของยาคิด
หา
กินงาม
นี่หอมครับนี่ ใบเวอร์มันเฮาครับ
ใบเวอร์ต้นหอม
ลงไป
ลงไปเสร็จเลย
พริกเด้อพี่น้อง ใส่ลายเผ็ดลายเพิ่นว่า
เผ็ดแท้เด้อเพิ่นเอาซั่นละ
เท่านั้นเกิด
อืมใส่หลายบ่ได้มันสิเผ็ด
แถม
พอมีแก้วเด็ดๆอยู่
ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วไม่ไม่ ขัวแล้วมื้อคืน
เอาคือว่าเดี๋ยวก่อนน้องไปว่ามันไหม
น้องไผว่า ไม่ไงกว่าจะมาขึ้น
ยังว่าอยู่ติ ครับนี่คือผงชูรส
ไม่ตาแสบ
วามสิคักอยู่เด่นน้องนี่
เป็นตาแซ่บ
ของดีพี่น้อง ชาวอีสาน
ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดก็ใส่แล้วเพิ่มขมบ่ขมบ่คินี่ว่า
ต้มมาเด้อพี่น้องนี่
สุกแล้วเพื่อนั่นเนาะ
แม่นลวกเรียบร้อยแม่น้องไปจัดการให้ มาตัวเล็กมาพี่น้องมาเนี่ย หอมข้าวคั่ว
ไม่ไม่ขึ้นออกไปวาน
มันตะกี้มันเอามือหยุมมือเลย
แม่นส่วนมากมีแต่มือหยุมหรอก พอเพิ่นไผแต่กี่มือหยุมวึบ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 โลด
ก้อนกินเอ้ยไข่แม่ไข่ไว้กินให้หมากินเงากิน
เขียนจอกอได้เลยรุ่น
เบ้อ นี่แหละสนุกคุยเบ้า
ซิมซิม
แม่แม่มเล่าว่าเรากินอยู่นะ
กินด้วยเตี๋ย
แม่นกินโอ้ยฟักมุนมุนค้ำเขาจิ้มเพิ่นว่า โอ้ยว่าจิ้มแล้วแม่แม่ไม่ได้คุยแล้วเด้อ
ซิมไปรุ่นซิม
เอาจัดเลยเบ้า
จะเล่นบ่
มือหยุมยาวมาโลดแซ่บๆไปโลด จังไดรสชาติได้บรรยากาศ
ผักไข่น้ำไหม บ่วงไหมบ่วงกับแกนเหล็กไหม
เป็นได้คมนี่ดีวะ
แซ่บพี่น้อง
ครับ
อืมทางนี้ก็แซ่บคือกัน
ซ่อนสดเลย
เตี้ย เอามาเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับมากินของง่ายนำกันกินลาบ
แซ่บ
หอม
ผักกับลาบพี่น้องมีตู้เผา
บักดินฟ้าเผาบักดินฟ้า
ดูดินฟ้า
อันนี้อัน
อันนี้หมูหน่วยแก่มันตินี่
บ่หน่วยอันล่างออกแล้วไหม
โอ้หน่วยล่างก็แล้วไป
แม่น
พอดีละพักกินเขากันมับแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นขมอ้อยลอยซะเหรอ
ลาบงัวกับปักดินฟ้านี่
เดี๋ยวสิซอยอีกอยู่
อืม จะเป็นคนสวยเลยที
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะมื้อนี้กิน
พอแล้วพอแล้วเนี่ย
อาหารสิงโต
อาหารสิงโตมีอาหารสุกพร้อมลวกขัวแม่น้องไอ้ขัวจ้ะ ขอบคุณแม่แหม่มกับน้องเลนาเด้อมากินลาบเด้อมื้อนี้
ยิ้มน้ำงาซ้ำนี่แหละยังกินได้
จัดอาหารสิงโตให้อีก
แต่มันมีบักดินฟ้าบ่หรอ
อืม
มีอยู่
แต่กี้กันว่าเอิ้นบักดินฟ้าพอไว้เอิ้นเด้
อันเป็นยัง
เพิ่นให้เอิ้นบักบักไม้
มักไหม
มันจะยังคันลิ้นไหม
บักลิ้นไม้ ผู้มันถือของถือคู่เลี้ยนคู่นี่เพิ่นสิไว้ไว้เอิ้น
แม่มันกินเอาจานไหนอ๋อ
คือบางน้ำบางแนบมันล่ะ
มันผิด อืออือ
เห็นไหม
ประมาณนั้นล่ะ
อันนี้ก็ถือกัน
อืม ถือว่ามันหน่อย
ถือไปหาเคียง
หืม
ตูดมาหาแมวมันกินแล้ว
โอ้ อืม
อืม นะกินมันนี่ไปเรียนวัดได้
ไปน้ำกันล่ะ
บ่ทันว่าหยังเลยติ
สุดยอดเลยเนาะ เดี๋ยวบ่
แต่ก็
อืม
เอาห่อน
รดน้ำแบบค่ะคุณนะ
บ่ปุ๋ยเฮ็ดลาบแซ่บตัวนี่นะ พ่อสิเปิด ร้านลาบขายได้แล้วนี่
ยาที่มันยาจำมาก็เป็นเขาอ่อน
คือมาหอนๆจิ้มมันกันนะ
หนึ่งก็มือเต้าเนี่ย เจ็บตึงอ่ะ เขาก็ห่อนแล้วสินะ
ห่อนเลย
บ่ยาสิ
จิ้มมันไง
คือว่าเขาห่อนจริง
ขนาดมาไฟฟ้าไหม
น้ำกินเด็ก
เดี๋ยวเลย
<coughs> ตัวนี้สวนเล่าบ่เนาะ
เฮ้ย
เรียนฟ้าเขาหน่อยไหม
บ่
มันปังหน่อย
มันตั้งเรื่องขัวคือว่าเขากันไม่
บ่แน่ใจได้ว่าเพิ่นได้มาใส่บ่
ไป
มาเด้อพ่อน้อยแม่ปังกินข้าวนำทีมงาน ทั้งแอดมินชุดทีมงานนั่นล่ะ
ไปเบิ่งไม้กันนะคุณ
เอ้าเป็นหยัง
น้ำกินว่าไม้มันเป็นหยังไปเบิ่ง
โอ้
บ่บ่เป็นหยัง
เตี้ย
ของห้าง
เตี้ย
สองแห้ง
เอาแห้งมา
มาเด้อพี่น้อง
เราเคยจะไปอยู่ไกล
บอกว่าแห้งอ่ะ
เว้าก้อยพี่น้อง
แม่ใหญ่อั่นกำลังกินข้าวกำลังจมอันจานข้าวอยู่ว่างโปกหลดตื้นยุบเลยดีว่าเด้อ
เห็นไหม
แซ่บเนาะ
ห่อนทั้งเผ็ดแซ่บ
เมื่อกี้เราพี่น้องมิดอิงติงผู้ใดกันเลย
ทั้งห่อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมาเด้อพี่น้อง
งานยินเสียงแล้วบัดเนี่ยแสดงว่าพ่ออยู่ได้แล้ว
ต้องใส่มาเด้อพอน้องไฟว่าเตี้ย
กินห่อนเหล้าอยู่เด็ดกินซอยจุ
ไม่ได้อย่างแอร์เจียงหน้าแล้วล่ะ
บ่บ่ต้องเป็นหยัง
เราล่อฉีดวัคซีนอยู่
อืม
วัคซีนครบแล้วก็ไม่ได้กักตัว
เรามาพาไปหาปลา เราลอยน้ำเป็น
แสดงว่า
ตกปลาอยู่แค่ลำเปล่าเลย
เราไปหาปลาได้ตัวหันเราติดครบเนาะ
เบิ่งปลาแดกก็กินหน่อยกันนะ
ไปเดี๋ยวก็กินหน่อยแซ่บๆเลย
แซ่บอีหลี
บ้าวถนอมก็ได้เข็มเดียวนึงเข็มที่สองเดือนพฤศจิกาพอนะ
อืมเอาเลยบ่ได้มา
ป้ามักเพิ่น
ไม่มากหรอกคือ
ป้ามักเพิ่นเมื่อวาน ห่วยกินอีกแล้วแรงอีกเสยกินกับพริกดิบหมดกำใหญ่นึงเป็นของกะทิหน่อย
พ่อน้องไฟแล้วสิครบวันที่หก
ที่เก็บก็ได้มาบ้านซะก่อน
แม่น ครบแล้วมาเลย
อยากไอ้ปอเด้อเลย อีปอได้สองละ
หมู่หนังอยู่นี่สงสัย
ต้องไปดอกว่าเดี๋ยวไปเอาให้มา ไปเอาหยัง
อืม
โอ้แล้วอะไร
แล้วแม่
แล้วพกกันนะ
แล้วมีน้ำส่วนตัวแล้วโอ้แม่นี่ดิ
ผู้ใดให้ให้
ไปฉีดวัคซีน
แถมน้ำ
มันแจกสิ
สองเข็มมาเด้อเขาหน้ายกอีเด้อบ่ต้องย่านกันดอกวัน
ป้าพอไปฉีดวัคซีนพี่น้อง
แล้ว
บ่ต้องย่านกันป้าพอไปฉีดวัคซีนมาได้สองเข็มแล้วพออีดเล่าอันเพิ่นสิมากินให้อยู่เฮียนค่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นดีของตัวอีกอ่ะ
นายกเนาะ นายกสองสามสมัยมึง
เราบ่กล้าไปบ่กล้าไปกันสิไปฉีดให้อยู่เฮียนหั่นน่ะ
ปะโถ เนี่ยแต่เนี่ยแต่
ไปมาฉีดเนี่ย
จังไงไปน้ำฉีดจังไปยากไหม
จับไป น่าจะที่จัง
แบบไรแบบบ่ว่า
ขึ้นขมูลสิจะได้ขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสมบัติละครับขอบคุณแม่แหม่มและกับน้องเลียนาที่จัดอาหารเช้านี้มื้อนี้ให้กับทีมงานก็ขออยู่ดีมีแห้งเด้อ เอฟ ซี สมองสมบัติละครับ ฝากไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องสวัสดีครับ
จ้ามีแห้งเด้อพี่น้อง
บ่ต้องบ่ต้อง